สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีเข้าใช้งาน Zoom Meeting โดยที่ไม่ต้องโหลดแอปในมือถือนะคะ ก็คือเข้าจากเว็บเบราว์เซอร์หรือว่า Google Chrome ได้เลย โดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปมาไว้ในเครื่องนะคะ วิธีการก็คือให้เราไปที่การค้นหาของ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า Zoom Z O O M นะคะ แล้วเราก็กดค้นหา กดค้นหาแล้วเราไม่ต้องติดตั้งนะคะ ถ้าเราไม่ต้องติดตั้งให้เราไปที่ เลื่อนไปที่เว็บไซต์ของ Zoom ก็คือ เอช ที ที พี เอส colon slash slash zoom dot us นะคะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ พอเราเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาก็จะให้เราสมัครสมัครฟรีนะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องสมัครก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้จะเป็น host นะคะ เราสามารถเข้าร่วมการประชุมโดยการคลิกที่คำว่า join นะคะ ตรงข้างบนนี้นะคะ J O I N J O I N join นะคะ ก็คือแปลว่าเข้าร่วม เมื่อเราคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า มันก็จะขึ้นมาเป็นให้เราคลิกว่าถ้า ถ้า เอ่อ เราเข้าร่วมการประชุมเราก็คลิกที่ Join a Meeting นะคะ แล้วอันนี้ก็เขาก็จะถามเรื่องของ เอ่อ นโยบายความปลอดภัยนะคะ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ เราไม่ต้องส่งนะก็กด Don't send ทีนี้เราก็ไปเอารหัสของรหัสของอการประชุม Zoom นะคะ ที่เราได้รับมาจาก host นะคะ ที่ผู้ประชุมได้ส่งมาให้เราหรือส่งส่งคำเชิญให้เข้าร่วมการประชุมนะคะ ซึ่งเราจะต้องมีรหัสของห้องประชุมหรือ Meeting ไอ ดี นั่นเองนะคะ เราก็เอารหัสนั้นมาใส่ได้ ใส่ตัวเลขลงไปนะคะ ตัวอย่างเช่น เป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ สามชุด สิบตัวเลขนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ กดคำว่า join นะคะ เอ่อเราจะเปลี่ยนชื่อหรือไม่เปลี่ยนชื่อก็ได้ ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อมันจะขึ้นเป็นชื่อโทรศัพท์นะคะ จากนั้น เขาก็จะถามให้เราใส่ meeting passcode นะคะ meeting passcode ก็คือจะต้องเป็นรหัสเข้าห้อง เมื่อกี้เป็นเลขเลขที่ห้องนะคะ แต่เนี้ยจะเป็นรหัสให้เข้าห้องนะคะ ซึ่งจะต้อง ไปเอารหัสมาจากผู้ประชุมผู้ host ที่จัดประชุม แบบนี้นะคะ ได้ครบแล้วมันจะเป็นตัวเลขกับตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กสลับกัน แล้วก็กดเข้าไป จากนั้นนะคะนี่เราก็ได้เข้ามาอยู่ใน การประชุมแล้วนะคะ เราก็ให้กด Join with video ก็คือเข้าร่วมด้วยวิดีโอ ถ้า Join without video ก็คือปิดกล้องนะคะ ปิดกล้อง มันก็จะ connect เข้าไปที่ ห้องนะคะ ต้องรอให้ host นะคะ ยอมรับเรานะคะ พอ host กด admit ปุ๊บ host กด admit แล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อกับห้องนะ ซึ่งต้องอาจจะต้องรอสักนิดนึง ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาที่ ห้องซูมแล้วนะคะ ตอนนี้คือถ้า host พูดอะไรเราจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ ถ้าเขาแชร์เสียงมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องกดตรงปุ่มนี้นะคะ ที่มันว่า Wi-Fi or Cellular Data ก็คือ เรื่องของเสียงเข้าร่วมเสียงนั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่กดเราจะไม่ได้ยินเสียง เราจะได้เห็นแต่ภาพแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรากดปุ่มนี้นะคะ ที่เป็นรูปหูฟัง Join Audio นะคะ เด็กจะมีปัญหาตรงนี้ที่สุดก็คือผู้ที่เข้าร่วมประชุมแล้วคือไม่ได้ยินเสียงนะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือก็เพราะว่าไม่ได้กดปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้ กดไปนะคะ อ่า แล้วก็เราก็กดตรงนี้ อ่า ทีนี้ เสียงเราก็จะเข้าไปแล้ว อ่า วันนี้เปิดสองเครื่องนะคะ จะเกิดเสียงสะท้อน ถ้าเราปล่อยหน้าจอไว้มันก็จะเมนูข้างล่างมันจะหายไปนะคะ ถ้าเราอยากให้เมนูขึ้นมาก็ไปคลิก คลิกที่หน้าจอนะคะ ก็จะมีเมนูขึ้นมา อันนี้คือเราปิดเสียง ปิดเสียงอยู่นะคะ เวลาเราพูดเสียงจะไม่ได้เข้าไปที่คนอื่นนะคะ แต่ถ้าเราลืมปิดไมค์นะคะ เราพูดอะไรคนที่อยู่ในการประชุมก็จะได้ยินเสียงเราทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้เราปิดวิดีโออยู่นะคะ ผู้ที่เข้าประชุมก็จะไม่เห็นหน้าเรา สังเกตจากมุมนี้นะคะ ไม่เห็นหน้าเรา นี่คือตัวเรานะคะ อันนี้เราก็กดแท็บสลับได้ว่าเราอยากจะเห็นหน้าใครนะคะ อันนี้คือหน้าเราเอง ซึ่งเราไม่ได้เปิดกล้อง เพราะฉะนั้นเราลองเปิดกล้องนะคะ อ่า พอเปิดกล้องปุ๊บก็จะเจอหน้าตัวเอง นะคะ ปุ่มต่อมาก็คือปุ่มแชร์ อ่า ตรงกลางเมื่อกี้นะคะ ปุ่มแชร์ ถ้าเราอยากจะแชร์หน้าจอ เราก็กดแชร์หน้าจอนะคะ แต่ว่าการแชร์หน้าจอเนี่ย host จะเป็นคนตั้งค่านะคะ ถ้าเราไม่ได้เป็น host นะคะ หรือไม่ได้อนุรับอนุมัติจาก ไม่สามารถแชร์หน้าจอได้ ต่อมานะคะเป็นปุ่ม participants นะคะอ่าหายไปไหนละ ปุ่ม participant ก็คือสมาชิกหรือผู้เข้าร่วมการประชุมมีทั้งหมดตอนนี้มี สอง คนก็คือเครื่องของ host นะคะ กับเครื่องของผู้เข้าร่วมประชุมอันนี้นะคะ เราสามารถกด กดดูได้ว่ามีใครนะคะ ตอนนี้ก็คือมี สอง สมาชิก สอง คน แล้วก็เปิดกล้องอยู่ทั้งคู่ แล้วก็ปิดไมค์ทั้งคู่นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้เสียงมัน เสียงมันสะท้อนนะคะ เราสามารถเชิญได้ด้วยนะคะ โดยกดปุ่ม invite ตรงนี้นะคะ invite นะคะ เพื่อที่จะ เชิญคนอื่นมาเข้าร่วมการประชุมนี้นะคะ โดยส่งเป็นข้อความในโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือส่งไปใน Messenger ส่ง Gmail ส่งอีเมล หรือว่าจะ Copy link ไปวางที่ โซเชียล มีเดียอื่นๆได้นะคะ เราก็จะกลับไปหน้าเดิม เรากดปุ่ม close ข้างบน เราก็กลับมาที่หน้านี้นะคะ ทีนี้ตรงปุ่มนี้นะคะ ในหน้าจอมือถือก็จะมี more M O R E more ก็คือมีเพิ่มอีกนะคะ ซึ่งเมนูมันก็จะมีเพิ่ม ก็จะมีแชทนะคะ เราสามารถแชท คุยกับผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ในใน Zoom ได้นะคะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะว่า send to everyone แปลว่าส่งหาทุกๆคน ก็คือถ้าเราพิมพ์ข้อความเข้าไป นะคะ แบบนี้ ข้อความก็จะไปขึ้นที่หน้าแชทของทุกๆคนนะคะ ทุกคนจะเห็นแชทเรา แต่ถ้าเราอาจจะส่งเป็นเฉพาะบางคนนะคะ ส่งเป็นความลับมาส่งให้ host อ่านคนเดียวนะคะ เราก็ ส่งแบบนี้นะคะ กดเลือกตรงเปลี่ยนเป็นจาก everyone เปลี่ยนเป็น host นะคะ เปลี่ยนเป็นชื่อคนที่เราอยากจะส่งก็ได้นะคะ แล้วกด send ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น direct message นะคะ เป็น ดี เอ็ม อ่า แล้วก็ถ้าไม่ ถ้าไม่เราไปเปิดปิดแจ้งเตือนหรือเปิดแจ้งเตือนก็ได้นะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเวลามีแชทนะคะ มันจะมีอ่าลองปิด close ไป มันจะมีเอ่อตรงตรงแชทมันก็จะมีเอ่อเลขเตือนขึ้นมา สมมุติว่ามีคนพิมพ์แชทเข้ามานะคะ สมมติว่ามีคนพิมพ์แชทเข้ามาแบบนี้นะคะ มันจะมีการเตือน อ่าเห็นไหมคะ ตรงนี้ตรงตรงคำว่ามอมันก็จะมีสีแดงๆขึ้นมาหนึ่งก็คือมีข้อความมาหนึ่งอันนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือมีคนส่งตอบกลับมาอ่าต่อไปนะคะ ปุ่มต่อมาก็คือ meeting setting เป็นการตั้งค่าการประชุม ตรงนี้นะคะ เป็นการตั้งค่าการประชุมว่าเอ่อห้องประชุมเนี่ยมันชื่อว่าอะไร แล้วก็มีการแสดงชื่อของผู้เข้าร่วม มีการเปิดวิดีโอหรือปิดวิดีโอนะคะ มีการแบบว่าเลือกวิวให้ดูใน Gallery View หรือไม่นะคะ มีการเปิดปิดได้ไหม ของเราจะให้โชว์หรือไม่โชว์เนี่ยเราก็ตั้งค่าของเราได้นะคะ ต่อมาจะเป็นอะไรอีกคะอ่า disconnect audio ก็คือเมื่อกี้เราเปิดเสียงไป ถ้าเรากด disconnect audio กับเราจะไม่ได้ยินเสียงของผู้ที่บรรยายนะคะ ปุ่มต่อมาเป็นปุ่มยกมือนะคะ raise hand ใน Zoom จะมีการให้ยกมือด้วยนะคะ ถ้าเรากดปุ่มยกมือ แบบนี้นะคะเอ่อจะมีรูปสัญลักษณ์มือขึ้นที่อ่าขึ้นที่ขึ้นที่รูปขึ้นที่วิดีโอขึ้นที่ Account ของเรานะขึ้นที่รูปเรานะคะ ว่าเรายกมืออยู่แล้วเอ่อชื่อที่ในในแถบของผู้เข้าร่วมประชุม ชื่อเราก็จะไปอยู่บนสุดนะคะหมายความว่านั่นเรามีเรามีอะไรอยากจะพูดอยากจะถามผู้บรรยายนะคะ ผู้บรรยายก็จะสังเกตเห็นสัญลักษณ์ยกมือ ก็อาจจะให้โอกาสเราได้ตอบหรือพูดได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มอื่นๆนะคะ เป็นปุ่มปรบมือ แปลว่าเราชื่นชม หรือชอบหรืออะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าเราเราอาจจะชอบเราอาจจะกดไลค์อย่างนี้นะคะ หรืออาจจะกดหัวใจให้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ผู้บรรยายอาจจะอยากให้เราแสดงสัญลักษณ์ขึ้นมาว่า อ้าว ถ้าเข้าใจแล้วกดหัวใจให้หน่อยค่ะอย่างเงี้ย ถ้าสนุกก็กดหัวเราะให้หน่อยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็มีการโต้ตอบกับกับผู้บรรยายโดยที่เราไม่ต้องเปิดไมค์พูดก็ได้นะคะ ถ้ากรณีที่เปิดพร้อมกันแล้วเสียงอาจจะตีกันได้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะมี ฟังก์ชันข้างบนนะคะ ฟังก์ชันข้างบนก็คือเรื่องของเสียง อันนี้ก็คือปิดเสียง ปิดเสียง เปิดเสียง แล้วก็มีกับหน้าจอกล้องนะคะ ข้างบนจะเป็นกับหน้าจอกล้องได้ด้วย นี่นะคะ อันนี้คือหน้าจอของ host เราก็จะเห็นหน้าจอของ host นะคะ เรายกมืออยู่ค้างไว้ เราเอามือลงได้นะคะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง lower hand ก็คือ มือก็จะหายไปแล้วชื่อเราก็จะไปเลื่อนอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของห้องประชุมนี้ แล้วก็อันสุดท้ายคือปุ่มแดงๆตรงนี้นะ แปลว่าออกจากการประชุม ถ้าเราการประชุมเสร็จสิ้นแล้วเราก็กด leave ออกจากห้องประชุมนี้ไปได้นะคะสำหรับส่วนเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเลื่อนไปดูผู้เข้าประชุมท่านอื่นๆ อันนี้จะเป็นลักษณะของ เอ่อ ถ้าเราอยากจะเป็น Safe Driving Mode ก็คือการขับรถ ถ้าเกิดว่าเราขับรถอยู่แล้วเราอบรมไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วไมโครโฟนเราถูกปิดอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า กล้องเราก็จะปิดอยู่ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพูดเราก็กด tap to speak นะคะ แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงก็จะไปออกที่ host เราก็กดปิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อความปลอดภัยเวลาเราขับรถ เพราะว่าถ้าขับรถปุ่มหน้าจอมันจะเล็กนะคะ ก็จะกลับมาสู่หน้าเดิมแล้ว ทั้งหมดก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับการเข้าใช้ Zoom Meeting ในโทรศัพท์มือถือแบบไม่ต้องโหลดแอปนะคะ